สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมดหยิบเป็นตัวรถ PPV เจ้าตลาดอันดับหนึ่งกันมาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หยิบมาเป็นตัวโฉม TRD Sportivo นะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวสีดำนะฮะเป็นตัวชุดตกแต่งพิเศษออกจากทางโรงงานเลยนะฮะเครื่องเสียง JBL ยกชุดยกคันออกศูนย์ออกโรงงานนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นปี 2019 นะครับแล้วก็ราคาจะอยู่ที่ 1,290,000 บาทนะครับเลขไมล์นะครับขับใช้งานไปเพียงหลักหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับไฟหน้านะครับเดี๋ยวมดจะพารับชมภายนอกภายในและอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆเพิ่มเติมให้ลูกค้าของ Most Best Car ทุกท่านได้รับดูรับชมกันนะครับสำหรับด้านไฟหน้านะครับเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวระบบตัดแสงเพิ่มแสงลดแสง High Beam นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานจะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะฮะโฉมกระจังหน้าเขาจะไม่เหมือนกับตัว Fortuner ปกตินะฮะจะเป็นตัวกระจังหน้าของ TRD โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นโครเมียมแล้วก็โลโก้ Toyota โครเมียมเช่นกันนะฮะซี่กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ดอกยางแน่นๆนะฮะยังแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้ล้อแม็กอลอยนะครับขอบ 20 เป็นตัวล้อแม็ก TRD ออกศูนย์ออกโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ชุดตกแต่งพิเศษจะได้เป็นตัวโช้คด้วยนะฮะของ TRD นะฮะโช้คสีแดงออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นตัวกระจกข้างสีดำแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันศาสตร์มีมาให้ถึง4บานด้วยกันนะฮะตัว roll bar นะครับออกศูนย์ออกโรงงานด้านบนมีมาให้เรียบร้อยนะครับที่จับปิดเปิดนะจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยทั้งหมด4บานด้วยกันนะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ smart keyless ปิดเปิดทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวซีลพลาสติกนะฮะเจ้าของเก่ายังไม่ได้แกะออกเลยแบบนี้นะฮะ ตัวกุญแจนะครับมีมาให้ถึง2ดอกด้วยกันนะครับกุญแจสำรองมีมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะภายในนะฮะจะเป็นเบาะสีดำนะฮะตัดสีแดงเป็นเบาะหนังนะฮะตรงที่เป็นเบาะสีดำจะเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีแดงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเบาะนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับ6ทิศทาง6ระดับกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะฮะกระจกปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดถึง4บานด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ระบบ central lock ไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นตัวปุ่มภายในห้องโดยสารนะครับเปิดปิดฝาหลังอัตโนมัติระบบไฟฟ้านะครับปุ่ม Engine Start ปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับจะเป็นสีแดงโดยเฉพาะของ TRD โดยตรงแบบนี้หล่อๆนะครับพวงมาลัยมาพร้อมกับเป็นตัวแบบ multifunction แบบนี้ด้านบนคาดเป็นตัว ลาย Kevlar ให้ด้วยเรียบร้อยแล้วด้านหลังด้านล่างเนี่ยจะหุ้มหนังสีดำแล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวนะครับ ตัวปุ่ม Cruise Control สามารถล็อกความเร็วคงที่กันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะฮะสามารถขึ้นเกียร์ลงเกียร์เล่น speed กันได้นะครับ ตัวนี้ปุ่ม multifunction นะฮะมัลติมีเดียนะฮะสามารถรับสายวางสายได้เพิ่ม volume หรือลด volume นะครับประมาณนี้ ตัวเลขไมล์ขับใช้งานคันนี้ขับใช้งานไปเพียง 99,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะที่มดได้บอกไปนะฮะรวมไปถึงตัวจอนะฮะเป็นตัวจอ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะเป็นตัวของ JBL โดยเฉพาะเลยนะเครื่องเสียง JBL เลยนะครับริมฝั่งประตูตรงแผงประตูนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าคอนโซลนะฮะรวมไปถึงตัวจอนะฮะจอจะเป็นตัวจอ Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะครับสำหรับด้านล่างนะฮะจะเป็นระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับรู power outlet มีมาให้ 1 รูนะฮะแล้วก็ตัวหัว Type A มีมาให้อีก 1 รูนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะจะเป็นตัว 2.8 4 Drive ขับ 4 นั่นเอง มีปุ่มปรับ 4 ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว traction control นะฮะ ระบบช่วยเหลือในการลงที่ลาดชันนั่นเองนะครับคอนโซลตรงกลางจะมาพร้อมกับเป็นตัวลาย Kevlar แบบนี้นะฮะจุดวางแก้วน้ำมีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกันระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัวโหมด drive mode มีมาให้ 2 โหมด โหมด Eco Mode และ Power Mode นะฮะระบบ Auto Start Stop มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะสภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่เป็นตัว Toyota New Fortuner ตัว TRD สีดำตัว 2.8 4 Drive นะฮะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์มากๆนะฮะนัดวันเข้ามาดูนัดวันเข้ามาชมกับมดกันมาก่อนกันได้เลยนะครับด้านบนนะครับเพดานเกลี้ยงๆเก่าๆเลยนะครับเป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดถึง 3 ตอนด้วยกันระบบแอร์ทั้งคันเป็นแบบระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นตัวปุ่มปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวหัวรู power outlet 1 รูนะฮะ 12 โวลต์ 120 วัตต์ด้านล่างนะฮะเทียบเท่าไฟบ้านได้เลย 220 โวลต์นะฮะหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวคันนี้นะฮะเป็นล้อแม็ก TRD ขอบ 20 ที่มดได้บอกไปนะครับแล้วก็ตัวดิสเบรกถึง 4 ล้อด้วยกันนะไฟท้ายนะฮะแบบ Light Guiding แบบ LED แบบนี้โลโก้ TRD ชัดเจนนะฮะตัว Sigma 4 ขับ 4 นั่นเองนะฮะคันนี้เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับสำหรับตัวสปอยเลอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ตัวเสากาดแบบครีบฉลามนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับถ้าสามารถพับขึ้นไปสามารถบรรจุของเก็บของสัมภาระได้เยอะพอสมควรหรือท่านสามารถพับลงมาแบบนี้บรรจุผู้โดยสารค่อนข้างได้ที่จะเป็นจำนวนมากไม่เกิน7ที่นั่งนะเหมาะสำหรับเป็นรถยนต์ครอบครัวจริงๆนะสำหรับเรื่องตัวหัวน็อตฝาท้ายนะครับเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับคันนี้รถยังสภาพเดิมๆยังไม่มีการปรับสภาพเลยรถเพิ่งเข้ามานะครับโมดรีบหยิบให้ลูกค้า Most Best Car ทุกท่านได้รับดูรับชมก่อนใครนั่นเองนะตัวซีลสติกเกอร์นะฮะยังไม่ได้แกะอีกเช่นเคยนะฮะพลาสติกยังติดอยู่เลยนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหน้านะครับเบาะค่อนข้างที่ยังหนังตึงๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะฮะซีลสติกเกอร์พลาสติกนะฮะยังไม่ได้แกะนะฮะทั้ง4มุมเลยนะครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลนะฮะคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะฮะด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะหุ้มเป็นหนังสีดำมาให้แล้วเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวสลักโลโก้คำว่า TRD ชัดเจนนะฮะเปิดขึ้นไปตัวนี้มีรูลมแอร์ออกมาสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้เบื้องต้นด้วยนะฮะ อันนี้บอกเป็นฟังก์ชันเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่เป็นตัว Fortuner นะครับโมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะรีบนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถนะครับหรือว่าถ้าท่านสนใจคันนี้จริงๆนะฮะท่านรีบโอนจองล็อกคันล็อกสิทธิ์กันไว้ก่อนกับ Most Best Car มาโดยตรงกันก่อนกันได้เลยติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 2739 นะครับช่องทางต่ออื่นๆเพิ่มเติมโมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับโมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ